ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับ อยู่ผม poomgamertv ครับในเกม Valor Legends นะครับ กับกิจกรรมฮาโลวีนนะครับ ซึ่งกิจกรรมวันฮาโลวีนนี้ก็คือเขามีเข้ามานี่คือการ แข่งขันหาผู้กล้านะครับ ซึ่งเก็บเหรียญด้านบนเห็นปะครับเหรียญสีเขียวสีเขียวสีฟ้าสีม่วงสี ส้มสีแดงครับ แต่ละสายของมัน เพื่อเอามาแลกในร้านค้ารางวัลครับนี่ครับ คือของที่เราจะแลกได้นะครับ เห็นปะ อันนี้ก็ผมเพิ่งเห็นเมื่อเช้าครับ ผมก็เลยอ่ะ จัดเลยแล้วกันครับ แต่ว่าเราต้องไปเล่นในด่านนั้น แล้วก็หาพวกของพวกนี้นะ แต่ว่าผมอยากได้ เนี่ยสามตัวเนี้ย ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวเนี้ย ผมอยากได้ เป็นไปได้ตัวนี้เพิ่มอีกตัว แล้วก็หาตัวเหมือนกันในพวกนี้ นี่ อาร์ อัสนะครับอัส อีกตัวหนึ่งจะเอาไปทำนะครับ แล้วก็มีเขาแจก เอ้ยไม่ใช่แจกดิ ให้เช่าเลยว่ะ นี่ตัวนี้ นี่ ออลิสนะครับออลิสเทพธิดาทองทะเล พิโรธนะครับออนดิสนะครับ เป็นสายนักเวทที่แบบ ป่วนอีกตัวเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งโอ้โห skin แบบโอ้โหยาวไปครับขี้เกียจอ่านก็ ใครได้แล้ว ก็ถือว่าดีครับ ใครแบบได้ถาวรหรืออะไรก็เมนบอกได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นจอมเวทที่แบบค่อนข้างดีเลยนะแบบทำจังหวะให้เพื่อนแบบ เป็นคลื่นเนี้ย ซัดพวกศัตรูแนวหน้าไปข้างหลังแล้วแบบทำจังหวะให้เพื่อนมี เรามีโจมตีได้มากกว่านะครับ ก่อนที่ผมจะไปลงตีผมขอทำสตีฟผมก่อนนะครับ เดี๋ยวสตีฟผมจะได้3ดาวแล้วครับทุกคน นี่เป็นไง เอาสตีฟผมก่อน ได้สตีฟ เฮ้ยสตีฟ3ดาวหล่อ แต่ว่า เปลืองนิดหน่อยครับ ผมจะทำผมจะเอาตัวนี้ออก อ๋อ2ตัว โอเค2ตัวนี้แหละ แล้วก็ต้องทำสตีฟให้เป็น2ดาว งานหยาบไหมครับ ต้องการสตีฟทั้งหมด4ตัว สตีฟ5ดาว4ตัว ไม่เป็นไรครับ ค่อยว่ากัน ผมอัพมันไม่ได้เหรอ ได้แค่เหรอต้องไปวิหารหนึ่งก่อนนะเลเวล100นี่มีรูนด้วย ไอ้ผมเพิ่งรู้ อ่ะเราทำสตีฟ3ดาวละ ไปจัดกันเลยครับ เหลืออะไรอ่ะ ทำไมมันขึ้น แดง ตัวไหนเอ่ย มีปะ ก็ไม่มีนะโอเคเดี๋ยวไปเลยแล้วกัน ไปที่อีเวนต์ นี่ 25,000ครับผมสู้ได้เพราะพลังผม น่าจะใส่มันได้ตี4ครั้งต่อวันนะเหลือโอกาส วันละ4ครั้งผมตีไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยที่ผมได้มา จัดนี่คือตัวใหม่นะที่ได้มาผมก็ทำการจัดใส่แล้วครับเดี๋ยวผมเอานี้ออกอันนี้ออกก็เป็น 77,000ถ้าผมเอาใส่เหรอ 77,800นะ 77,600เอา777ดีกว่า ผมมีสตีฟอยู่ครับสตีฟเราน่าจะทำการล้วงได้แบบพิ้วๆหน่อย ไปครับเริ่ม แรกๆมันก็ไม่น่ายากนะครับเพราะว่า ค่าพลังโจมตีรวมๆของ ฝ่ายศัตรูมันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ เดี๋ยวผมทำคลิปรีวิว ตัวดอลลิสด้วย เดี๋ยวผมเอาคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวผมอัดต่อเลยแล้วกันแต่ว่าผมจะดองคลิปไว้ <laughs> ต่อเลยครับ มันก็ไม่ได้เล่นยากนะครับ 3,800 ครับผมสู้ได้ อยู่แล้วครับได้ชิวๆอยู่เดี๋ยวผมจะเน้นไปทางจอมเวทนะครับ ที่3ดาว4ต้องเป็น4ดาวถึงจะอัพขึ้นได้หรือเปล่า แต่นักเวทเป็น1ดาวเป็นเลเวล1อ่ะผมตีผิดนะเนี่ยไม่เป็นไรหรอกได้เหมือนกัน ครั้งที่3ไปละ อีกครั้งหนึ่ง ได้หินสีฟ้ากับสีเขียวมาครับ แต่ผมยังไม่เห็นได้ธาตุหินธาตุแสงกับธาตุมืดเลยอะ 20,000อ๋อมันให้ตีกันเองเหรอ ช่างเถอะ 25,000โอ้โห น่าจะเป็นการตีกันเองหรือเปล่าครับไปตีเป็นแบบผู้เล่นด้วยกันอะ ใช่ปะ ถ้าเกิดผู้เล่นคนไหนนี่ไงถ้าเกิดมีธาตุแสงกับธาตุมืดเนี้ยพอเราตีไปอะ มันอาจจะได้เหรียญพวกนี้ก็ได้นะ อย่าลองดิ ขอลองนะครับ เล่นได้ต่อ เสียเพชรหรือเปล่าเนี่ย เสียเพชรนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับคุ้มค่ากับการลองอยู่ครับ ไหนดูซิ อ๋อ เล่นได้นะแต่ว่าไม่ได้เหรียญ อ๋อ ก็โอเคครับผลสรุปก็คือเราต้องหาตีแบบธาตุแสงกับธาตุมืดหรือเปล่า ยิ่งมีธาตุไหนอยู่ในตี้นั้นอะเยอะ เราก็จะได้เหรียญเนี่ยไอ้นั้นอะเยอะที่สุด เท่าที่ผมสังเกตนะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเช่นเคยครับก็จะมาบอกแล้วก็มีนี่ มันฮาโลวีนนี่ไม่ใช่นี่นี่อันนี้นี่ แต่ไม่รู้ว่ามันจะให้อะไรผมอะผมขาดอยู่อันนึงซึ่งเราจะหา ไอ้พวกเนี้ยเราต้องมาทำอีเวนต์ ไม่ใช่นี้ นี่ภารกิจประจำวันครับซึ่งผมทำไปแล้วนะครับผมก็จะได้1 2 3 4 5 5ใบหรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7ใบ ผมได้ใบซ้ำอยู่ใบหนึ่งผมได้7ใบอะไม่รู้มาจากไหนช่างมันครับก็ได้อย่างนี้แล้วครับ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใจผมด้วยนะครับครับบ๊ายบาย